皆さん、こんにちは。私は CHANNEL SOJI86 のソジと言います。今回は日本語能力試験受験案内願書をレビューします。はい。よろしくお願いします。ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับผมโซจินะครับ จากช่อง Channel Soji แปดสิบหก กันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้จะมารีวิวใบสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นกันนะครับ โอเค นี่คือความหมายที่ผมได้พูดภาษาญี่ปุ่นเมื่อสักครู่นะครับ และนี่ก็คือรายการสัพเพเหระตามใจฉันนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับพิเศษหน่อย จะมาพูดถึงการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นกันนะครับ ก็จริง แต่ว่าสำหรับมือใหม่โดยตรงเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วอยากจะสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย แล้วไปซื้อใบสมัครนะครับ ผมจะมาพูดถึงใบสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ ว่ามีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ โอเค เราจะเริ่มจาก N5 N4 ก่อนนะครับ N5 N4 เนี่ยราคา หกร้อย บาทนะครับ N3 N2 N1 ราคา แปดร้อย บาทนะครับ ถามว่าในแต่ละระดับเนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรนะครับอลองไปหาข้อมูลในตามเว็บไซต์หรือตามหนังสือทั่วไปได้เลยนะครับ มันจะมีบอกอยู่จ้านะฮะ แต่ว่าที่จะมาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องใบสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ผมจะเน้นไปเจาะจงที่มือใหม่ครับ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ทราบเลยว่าวิธีการเขียนใบสอบใบสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องเขียนอย่างไรบ้างให้ถูกและรอบคอบนะครับ แต่แล้วก็สำหรับคนที่เคยสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ จะข้ามคลิปนี้ไปก็ได้นะครับ <laughs> หรือไม่ก็มาดูเพื่อแบบว่าสมมุติเราสอบวัดระดับมานานเป็นชาติแล้วแล้วผ่านเป็นชาติแล้วอะไรประมาณนี้แล้วรู้สึกอยากกลับมาสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็สามารถมาดูได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาขยี้กันเลยนะครับว่าใบสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อที่สนยนะครับ หรือว่า โอ เจ เอส เอ ที นะครับ ถ้าใครใครเห็นคำว่า โอ เจ เอส เอ ที แน่นอนว่าคุณแน่นะฮะ สมมุติว่าคุณผู้ชมไปซื้อมาปุ๊บนะครับ มันก็จะให้หนังสือเล่มนี้มา แล้วใบสมัครเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่ฮะ ซื้อมาปุ๊บใบสมัครอยู่ในนี้ หยิบออกมาโลดแค่นี้แหละครับ โอเค เสร็จแล้วทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงว่าการเขียนใบสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เขียนอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากนี้ก่อนเลยนะครับ ขอเริ่มจากหน้าบนข้างบนหน่อยนะครับ คุณผู้ชมเขียนชื่อนามสกุล เขียนชื่อนามสกุลลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเราเขียนชื่อเนี้ยจบที่ตัวอักษรใดปุ๊บเนี่ยเว้นหนึ่งช่อง แล้วก็เขียนนามสกุลลงไปแค่นี้แหละครับ ต่อไปนะครับก็คือ ติ๊กว่าเราเป็นเพศอะไรนะครับ วันเดือนปีเกิด ปีอะไรอะไรประมาณนี้แต่ว่าปีเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องเป็นคริสตศักราชนะครับโอเคอ๋อลืมบอกข้างบนนี้ไปเลยนะครับ ข้างบนนี้คืออะไร ข้างบนนี้ก็คือ เลขประจำตัวการสอบครับ สมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยถามว่าวิธีได้เลขมานี่ทำอย่างไรนะครับ จะได้มาตอนที่เราไปยื่นยื่นใบสมัครสอบครับ คืออย่างนี้ครับ มันจะมีแบบว่าสมมุติว่า รหัส ห้า ตัวคือ สองศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สองศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็คือรหัสประจำตัวนะครับ ที่ ยังไม่มีคนเขียน ก็คือว่า พอไปยื่นเนี่ยมันจะมีกระดาษครับว่ากระดาษเป็นตารางว่า ทางช่องซ้ายเนี่ยเป็นรหัสประจำตัว ช่องขวาคือเป็นชื่อที่เราจะเขียนลงไปนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากได้รหัสประจำตัวนะครับ คือต้องเขียนเรียงจากข้างบนมาล่างตามลำดับเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเลือกได้นะฮะ อย่างเช่นอ ตอนนี้มีนาย A เนี่ยเขียนรหัสเขียนชื่อที่รหัส สองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องเขียนต่อจากเขาทันทีนะครับ ไม่ใช่จะข้ามไปเลขหนึ่งไม่ได้ มันเลือกไม่ได้ครับ ต้องเขียนต่อกันเท่านั้นนะครับ แค่นี้แหละครับ ก็จะได้รหัสประจำตัวของเรามาประมาณนี้ครับ โอเค ข้อหกนะครับ ข้อหกเนี่ย อันนี้ต้องขอขยี้เลยครับ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชม ข้อหกเนี่ยมันคืออะไร ข้อหกคือเป็น password ที่เอาไว้ใช้เวลาเราเข้าไปดู ผลการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นในเว็บไซต์ JLPT นะครับ ก็คือว่า เวลาเราเข้าไปดูเนี่ย เราจะต้องใช้รหัสประจำตัวใส่ลงไป และใส่ password และใส่ password ที่เราเขียนลงไปนะครับ เพื่อ login เข้าไปดูที่เว็บ JLPT JLPT เพื่อดูผลว่าเฮ้ยเราผ่านไม่ผ่านประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคืออย่างนี้ครับ ข้อหกนี้ต้องขอขยี้เลยครับว่า password ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้น นะครับ เป็นตัวเลขเท่านั้น เพราะว่าผมมีเคสอย่างนี้ครับ ผมเคยใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษไปแล้วใส่เลขปนกันนะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยพอไปยื่นปุ๊บ โดน ผู้ยื่นใบสมัครบอกว่า เฮ้ย มันต้องเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ โอเค เลยต้องแก้ใหม่เลยครับ เป็นตัวเลขนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็คือ ข้อหกเนี่ยให้ใส่แต่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ โอเค ข้อเจ็ดเนี่ยก็คือ native language นะฮะ ก็คือภาษาแม่ หรือภาษาที่ คนเราใช้อยู่เนี่ยแหละครับ คุณผู้ชมมาดูในนี้ได้ครับ มันจะมีรหัสอยู่ครับผม คือผู้อย่างคือ บางข้อเนี่ยต้องใช้เล่มนี้ในการประกอบดูด้วยนะครับโอเค นะฮะต่อไปนะครับข้อแปดก็คือเขียนชื่อที่เขียนที่อยู่นะครับที่อยู่เนี่ยให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคข้อเก้านะครับก็คือเราเรียนภาษาญี่ปุ่นจากที่ไหนมานะครับโอเค และให้เราใส่ชื่อสถานที่ที่เราเรียนมานั่นแหละครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยให้ดูจากคู่มือนะครับเอาเป็นว่าขอยกตัวอย่างข้อสิบละกันนะครับก็คือข้อสิบเนี่ยอย่างเช่นเราเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไหนมามันจะมีในในนี้มีเขียนบอกนะครับข้อสิบเอ็ดคือ ทำไมถึงทำไมถึงอยากสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะครับสิบสองคืออาชีพปัจจุบันสิบสามก็คือว่าจะเอาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปทำอาชีพอะไรได้บ้างนะครับสิบสี่ก็คือ เอ่อเราเอาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างอย่างเช่นพวกการ์ตูนมังงะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีบอกครับในในเล่มนี้มันจะมีบอกหมดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับสิบห้าถึงยี่สิบเนี่ยคืออะไรก็คือบุคคลครับอย่างเช่นว่าข้อสิบห้าเนี่ยเราอ่ะใช้ภาษาญี่ปุ่นในด้านใดกับอาจารย์นะครับข้อสิบห้าก็จะมีอย่างเช่นเราอ่ะใช้คุยฟังจากอาจารย์เขียนขออภัยครับอ่าน หรือเขียนนะครับอะไรประมาณนี้คือสมมติว่าอย่างเช่นฮานะสึเนี่ย ก็คือไว้ใช้คุยกับอาจารย์นะครับคิคือก็คืออาจารย์พูดออกมานะครับยกหมู่คืออ่านให้อาจารย์ฟังอะไรประมาณนี้ ข้าคือก็คือเราเขียนภาษาญี่ปุ่นให้อาจารย์ดูพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเราเจอ หกคนเนี่ย แต่ละคนเนี่ยเราใช้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใดในการใช้กับ คู่สนทนา นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนข้างล่างก็คือว่าเราเคยสอบว่าระดับภาษาญี่ปุ่นอะไรมาก่อนนะครับแต่จะบอกว่าไม่ใช่มีแค่ N ห้า ถึง N หนึ่ง นะครับระดับเก่า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็ดีก็มีนะครับเอาเป็นว่าใครเคยสอบว่าระดับอะไรมาก็เขียนไปแล้วกันว่ามีกี่ครั้ง สอบมาแล้วกี่ครั้งในแต่ละระดับแล้วก็ผ่านหรือ ผ่านหรือว่าไม่ผ่านแค่นั้นแหละครับ จบแล้วก็เราเขียนชื่อ เขียนเซ็นชื่อแล้วก็เขียนวันที่ที่เราเขียนใบสมัครไปแค่นี้แหละครับโอเคครับผม ต่อไปก็คือ mailing address นะครับ mailing address ก็คืออะไรสมมุติว่า เนี่ยฮะก็จะเขียนว่า for sending the test result ก็คือว่าเขาจะส่งผลสอบมาให้เราทางไปรษณีย์นะครับอย่างเช่นเขาจะส่งประกาศนียบัตรมาสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมผ่านสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาจะส่งไปรษณีย์เป็นไป ไป ประกาศนียบัตร ประกาศนียบัตรสอบผ่านวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนั้นๆมานะครับเขาจะส่งมาทางไปรษณีย์ให้เราเขียน ชื่อนามสกุลที่อยู่ เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเขาเวลาส่งไปประกาศไปประกาศนียบัตรเนี่ยหรือว่าผลสอบมาให้เราเนี่ยเขาจะใส่เป็นซองสีน้ำตาลนะครับจากนั้นเขาก็จะตัดไอ้ตรงเนี้ยตัดที่อยู่เราเนี่ยไปติดที่ซองสีน้ำตาลนั้นๆที่ที่เขาใส่ประกาศนียบัตรหรือว่าผลสอบเนี่ย ไปแล้วเขาจะส่งมาที่บ้านเราทันทีแค่นี้แหละครับโอเคครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วทีเนี้ยทำไมเมื่อกี้ผมถึงบอกว่า อย่าผิดและต้องรอบคอบ นะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมจะเฉลยแล้วนะครับว่าทำไมต้องห้ามผิด มันคือสิ่งนี้ คุณผู้ชมคงสงสัยนะครับว่า แล้วมันคืออะไรเหรอ มันคือกระดาษก๊อปปี้ครับ หน้าแรกเนี้ย สมมุติว่าคุณผู้ชมเขียนนะครับ ถ้าเขียนเลขหนึ่งตรงเนี้ย เลขหนึ่งมันก็จะไปโผล่หน้านี้ด้วย นะครับ โอเค พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราจะเขียนอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะแบบว่า สมมุติเราเขียนรายละเอียดเนี่ยทั้งหมดทั้งดุ้นเลยเนี่ย สมมุติเรามองมันสภาพอย่างนี้นะครับ เป็นสภาพนี้ แล้วพอไปดูหน้านี้ สภาพมันก็จะเหมือนหน้าแรกเป๊ะที่เราเขียนทั้งหมดเลยนะครับ โอเค และนี่ก็คือกระดาษ Copy นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็คือมาดูที่ ใต้บัตรนี้นะครับ ใต้กระดาษ Copy แผ่นที่สามมันก็จะมีบัตรเข้าสอบอยู่นะครับ คุณผู้ชมก็แค่นำ รูปเนี่ยมาติดที่ตรงนี้อย่างละใบนะครับ รูปเป็นหนึ่งนิ้วครึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ มันต้องใช้รูปหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ยสองใบ ในการติดแต่ละบัตรนะครับ ก็คือจะเป็นบัตรนี้หนึ่งบัตร แล้วก็บัตรนี้หนึ่งบัตรนะครับ โอเค และเวลาไปยื่นนะครับ คุณผู้ชมก็ จะได้รับคืนนี้มาครับ ก็คือเป็น Copy หน้าแรกมาแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็บัตรสอบ แค่นี้แหละครับ ก็จะให้กลับมาแค่สองใบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเวลาไปสอบนะครับ อ่า ก็ก็ให้เราอะ เอาแบบนี้มาเลย เอาไอ้แบบนี้ไปไปสอบเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็น Copy กับบัตรประจำตัวเนี่ยเขาจะเย็บมาอย่างเงี้ยสองใบ คุณผู้ชมก็เอาสภาพเนี้ยไปตอนสอบเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เวลาตอนไปสอบเนี่ย คุณผู้ชมต้องพก สิ่งสำคัญเลยครับ ก็คือบัตรประชาชนตัวจริง หรือ บัตรพาสปอร์ตตัวจริง หรือบัตรนักเรียนตัวจริงไปนะครับ แต่บัตรนักเรียนต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า ถ้าอายุไม่ถึง สิบห้า ปีนะครับ ให้เอาบัตรนักเรียนไปนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ ทีนี้ลืมบอกไปว่าตอนเอาใบสมัครไปยื่นนะครับ สิ่งที่สิ่งที่ต้องพกไปด้วยก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาพาสปอร์ต หรือสำเนาบัตรนักเรียนกรณีที่ เราเนี่ยไม่ถึงอายุ สิบห้า ปีนะครับ โอเค เอาประมาณนี้ละกันนะครับ และนี่ก็คือ การรีวิว ใบสมัครสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นสำหรับมือใหม่ นะครับ โอเค แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ はい じゃあまた สวัสดีครับ